สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ท่านฟัง คือเรื่องเหตุเกิดวันหวยออก เหตุเกิดวันหวยออก ถ้าท่านที่ติดตามช่องทางของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือกลุ่มออนไลน์ก็ตามนะครับ ก็คงจะเคยได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วในเรื่องเหตุเกิดวันหวยออกนี้นะครับ แต่ก็คิดว่ายังเป็นจำนวนไม่มากนัก ที่ได้ฟัง ดังนั้นผมจึงได้นำมาเรียบเรียงเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งให้มันกระชับขึ้นนะครับ เพื่อจะสื่อสารออกไปในวงกว้าง และเมื่อท่านได้ฟังแล้วเห็นว่าจะเกิดประโยชน์ ก็กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าท่านที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัด และก็เป็นประโยชน์ เป็นข้อคิดสำหรับท่านอื่นๆ นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ช่วยติดตามช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ เอาละ ต่อไปก็มาฟังกันได้ ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร เหตุเกิดวันหวยออก ลือแต่งงานกับมะตูม หญิงสาวที่เขารัก และเธอก็รักเขาเช่นกัน ทั้งหมู่บ้านต่างโจษขานกันว่าคู่นี้เป็นคู่บุพเพสันนิวาสกันจริงๆ เพราะว่าลือบวชอยู่เป็นพระนานถึง 3 พรรษา ไม่มีวี่แววว่าจะสึกออกมา ส่วนมะตูมก็ตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอเขาอย่างมั่นคง แม้จะมีหนุ่มๆ มาตามจีบตามง้ออยู่ก็ตาม เธอก็ไม่ได้สนใจ แต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อผลสอบนักธรรมของพระลือไม่ผ่าน เขาก็ตัดสินใจสึกออกมา และก็เข้าพิธีวิวาห์กับหญิงสาวคนรักในเวลาต่อมา ชีวิตคู่ของทั้งสองดำเนินไปอย่างเรียบง่าย กระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาตัดสินใจย้ายไปนอนนาในต้นฤดูฝน เพื่อสะดวกในการทำนานั่นเอง แล้วจู่ๆ พระธุดงค์รูปหนึ่งก็เดินทางมาปักกลดอยู่ปลายนา บนเนินจอมปลวกที่มีรูปร่างคล้ายเศียรพญานาค ลือเห็นดังนั้นก็ดีใจนัก คิดว่าคงเป็นมงคล รีบเตรียมน้ำไปถวายพระธุดงค์ตามหน้าที่อุบาสกที่ดี แต่แล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาชะงักก็คือ ภาพที่เขามองเห็นนั้นเป็นพระหนุ่มรูปงาม ขณะที่มะตูมกลับเห็นเป็นพระหลวงตาชราที่เห็นทั่วๆ ไป งั้นไปให้เห็นกับตากันดีกว่า มะตูมว่า หลังจากชำระกายแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้ว สองสามีภรรยาก็มุ่งหน้าไปยังกลดพระธุดงค์ ท้องฟ้าหลังฝนฉายแสงเรืองรองเหมือนบอกนัยบางอย่าง กบเขียดน้อยร้องระงมคล้ายสื่อสัญญาณในสิ่งที่ยากที่จะเข้าใจ เมื่อมาถึง ลือนั่งลงถวายขวดน้ำตามด้วยมะตูมที่นั่งเคียงข้าง ก้มลงกราบพร้อมกัน มือของพระยื่นออกมารับขวดน้ำผ่านม่านกลด ท่านบอกว่ากำลังจะเดินทางไปจำพรรษาที่ภูเขาควาย ฝั่ง สปป.ลาว ระหว่างนั้นพระจ้องมองทั้งสองด้วยแววตาที่แปลกประหลาด ก้มลงอีกครั้งเถิด โยมทั้งสอง อาตมาจะให้พรและประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้ ทั้งสองปฏิบัติตาม แต่แล้วในชั่วพริบตานั้นเอง มะตูมสะดุ้งเฮือก รู้สึกถึงฝ่ามือเย็นเฉียบที่แนบลงบนเนินอกของหล่อน ว้าย มะตูมผวาแทบหงายหลัง หล่อนลากแขนลือออกมา ลือยังงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เมื่อเห็นสีหน้าเมีย เขาก็เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว จึงพอเข้าใจ ความศรัทธาในผ้าเหลืองที่เขาเคยเคารพ สั่นคลอนไปชั่วขณะ งั้นเย็นนี้ต้องไปแจ้งความกับผู้ใหญ่บ้านเถอะ ลือเอ่ย พระอลัชชีแบบนี้ปล่อยไปให้ลวงโลกไม่ได้หรอก พระปลอม ตกเย็นทั้งสองเข้าไปในหมู่บ้าน แต่ขณะนั้นชาวบ้านต่างพากันนั่งเหงาซึมเซา เพราะเป็นวันหวยออกและโดนหวยกินกันถ้วนหน้า แล้วก่อนจะไปแจ้งความที่บ้านผู้ใหญ่ ลือกับมะตูมจึงแวะไปเล่าเรื่องให้พ่อกับแม่ฟังเสียก่อน แม่พูดว่า ถ้าถูกลวนลามจริง มันก็คงมีรอยมือบ้างละนะ แม่ว่า ถ้าไม่มีร่องรอยอะไรเราก็จะไปแจ้งความเอาผิดไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็จะเป็นการใส่ความกัน มะตูมรีบเข้าไปในห้อง ก้มลงสำรวจตัวเอง แล้วเสียงร้องก็ดังลั่นขึ้น ว้าย อะไรกันนี่ ทุกคนวิ่งกรูเข้าไป แล้วก็ต้องอ้าปากค้าง เพราะว่าบนเนินถันของหญิงสาวปรากฏเป็นกลุ่มตัวเลข สองตัวบ้าง สามตัวบ้าง รวมทั้งแถวเลขรางวัลที่ 1 ที่เพิ่งออกไปสดๆ ร้อนๆ รอยนั้นชัดเจนราวกับว่ามีใครจารึกไว้ด้วยหมึกสีแดง ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่ว โทรศัพท์มือถือถูกหยิบขึ้นมาถ่ายภาพบนถันของหญิงสาว ส่งต่อกันจนวุ่นวายไปหมด จากเรื่องราวร้ายๆ กลายเป็นเรื่องขลังเรื่องศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านแห่กันไปปลายนา หวังขอเลขเด็ดงวดต่อไปจากพระธุดงค์ แต่อนิจจา พระธุดงค์หายวับไปพร้อมกับแสงอาทิตย์ยามอัสดง สิ่งที่เหลือค้างอยู่ก็คือจอมปลวกโผล่เป็นเงาตะคุ่มในเงาแห่งสนธยา ลือ ลือ เจ้าบ่เสียดายบ่ ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาถามสีหน้าสงสัย เพราะชาวบ้านทั้งหลายต่างยังคงพากันพูดถึงเรื่องนี้กันไม่ขาดปาก ลือเพียงยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า ถ้าของที่จะเป็นของเฮา ถ้าของที่จะเป็นของเฮา บ่มีไผเอาไปได้ดอก นอกจากว่าของที่บ่แม่นของเฮาน่ะ ต่อให้กำกุมแน่นปานใด มันบ่แม่นของเฮา มันก็หลุดลอยไปอยู่ดีนั่นล่ะ คำพูดของเขาทำให้ทุกคนหยุดคิด ชาวบ้านที่มุงอยู่ห่างๆ เริ่มเข้าใจ เริ่มซึมซับสิ่งที่ลือพูดไป บางคนพยักหน้าช้าๆ เหมือนจะเข้าใจ แต่บางคนก็ยังเสียดายอยู่ แล้วท่านสิไปอยู่ทางใด แล้วท่านสิไปอยู่ทางใดล่ะลือ หญิงคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้น เพิ่นก็บอกข้อยว่าเพิ่นสิไปอยู่ภูเขาควาย ประเทศลาวเด้ล่ะแม่ ทุกคนต่างพากันมองหน้ากันปริบๆ แล้วเงยหน้าเหลียวไปทางทิศตะวันออกฝั่ง สปป.ลาว ด้วยความหวังว่าท่านจะย้อนกลับมาที่นี่สักวันหนึ่ง